เอาล่ะวันนี้เนี่ยเรามีหลากหลายเรื่องราวมาฝากกันเลยนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของการดูแลลูกหลานของเราเพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะไม่ทราบใช่ไหมคะว่าอะไรทานได้อะไรทานไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
เราจะมีวิธีการบอกยังไงได้บ้างอะคะอาจารย์ จริงๆต้องเข้าไปดูแล
โอ้โฮ ค่อนข้างกว้างใช่ครับเราก็ต้องไปดูแลลูกหลานเราอย่างใกล้ชิด นะครับ
นะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะคะแล้วก็รวมไปถึงค่ะกับการเลือกนะคะอาหารสำหรับการถวายแด่พระสงฆ์นั่นเองนะคะว่าเราจะมีวิธีการเลือกยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยค่ะในช่วงของรามาอัปเดตค่ะ นะคะก็เป็นหนึ่งเรื่องราวนะคะที่มีการแชร์กันค่ะซึ่งค่อนข้างที่จะเป็นห่วงสำหรับใครที่ชื่นชอบการออกกำลังกายนะคะเป็นเรื่องราวของคลิปวิดีโอค่ะการออกกำลังกายที่ถูกแชร์อยู่ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าความยาวของคลิปเนี่ยมีเพียงแค่10วินาทีเผยให้เห็นถึงวินาทีสยองนะคะเมื่อมีหนุ่มคนนึงค่ะกำลังยกเวทออกกำลังกายด้วยน้ำหนักที่มากและเมื่อเขาเนี่ยยกเสร็จแล้วนะคะเขาถึงกับล้มตัวลงที่พื้นโดยทันทีค่ะซึ่งคลิปนี้นะคะถูกแชร์มาพร้อมกับภาพเอ็กซเรย์ของกระดูกสันหลังที่หักอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็สร้างความตกใจแล้วก็รวมถึงนะคะสร้างความกลัวค่ะให้คนในโลกโซเชียลอย่างมากนี่คือกระดูกจริงๆใช่ไหมคะอาจารย์
อันนี้เป็นกระดูกสันหลังครับเป็นภาพเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์
นี่คือของจริงนะคะ
ครับผม CT สแกน
แล้วก็หักจริงๆหักแบบ หักเป็นสองท่อนเลยอะสองส่วนเลยอะค่ะ
ใช่ครับเราจะเห็นว่าแนวกระดูกสันหลังมันไม่ต่อเนื่องกัน
ค่ะ
นะครับคือต้องบอกก่อนว่า ภาพเอ็กซเรย์เนี่ยมันดูรุนแรงมากกว่าการยกน้ำหนักแล้วกระดูกสันหลังจะหัก แต่ถ้าเป็นกรณีนี้จริงเอ็กซเรย์นี้ตรงกับผู้ป่วย
ค่ะ
นะครับการที่เขาล้มลงก็เพราะว่าเวลากระดูกสันหลัง หักเนี่ยครับ มันมีการเคลื่อนและตัวกระดูกเนี่ยมันไปกดทับเส้นประสาทไขสันหลัง
ค่ะ
พอกดทับปุ๊บร่างกายส่วนที่มันต่ำกว่าเส้นประสาทนั้นก็จะไม่ทำงาน
เป็นภาพที่ค่อนข้างที่จะ ตกใจเหมือนกันนะคะที่ได้เห็นว่ามันขาดเป็นสองส่วนแบบนี้นะคะ
ครับ
ฝากไว้แล้วกันนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราไปพักกันก่อนค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะมีเรื่องราวของ Big Story รออยู่ค่ะ